คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
มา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  เอาเลยเด้อบัดนี้เด้อเอาเลยเลย
ตดได้ไร
หืม
ตดได้เท่าไหร่
รถได้ พันห้า
เต็งจังหวัด
เต็งสองพันสามพันก็ว่าไป เต็งได้เมื่อวาน สามสี่ห้าหกสี่ตัวพันละพัน
อ่ะ หนึ่งนะ นะ สองสามสี่
บ่มีอย่างเนาะ
เอาอีก
สามห้า สี่ห้า
อืม
บ่ได้
กินไป
เดี๋ยว
หน่อยหนึ่ง
มันจะจ่ายไปหน่อย
นะ
พันสอง อืม นอกยางมาไป ขานให้งานเด้
อ่ะ มันซ้ำนี่ละ แม่เดี๋ยวสิไปเปิดแล้วเดี๋ยวสิเปิดเอง
จอดสิ
จะมือจอบสิเปิดเดี๋ยวจัง อ่ะ
อ้าวอย่า
สี่สองเอียว
เอ้ย ไปกินแต่ตัวใบสิแตกนะน้อยๆนี่ มันมีสาม
เออ
มันมีสาม
เออ
เอาไป
เออ
ไป หน่อย คือสิมันแต่สาวแท้ แท่งแท่งแท่งในได้ดูบ้านอาทิตย์นี่ มีเงินได้
อันเท่าไรก็ ค่าละสองพัน
อืม
ตดค่าละพันบ่
ค่าละพัน
อันเต็งสองพัน
เต่งอ่านมาเตะบอก เต่งบ่อ่ะนี่
เต็งม่วน
อืม
ห่วยบ่ถึกใจเหรอวะ เต็งม่วนมานี่ไหม หกเอียว
คนโบราณก็เต่งบ่อ่าน เดี๋ยวพญายนั้นมาอีก อืม
เดี๋ยวเด้อมาเนี่ย เนี่ย ห้าสามสี่ห้าหก หกห้าหกสูงเอามาอยู่เอียวเดียว
อืม
เอามาผ้าปากดีกว่ายังละครึ่ง ตามสามตามเอียวยังละครึ่งหนึ่งสองสามสี่
อืม
โอเค
โอเคมันขึ้นสูงบ่ได้
อ่ะ เซ็ตคอยลำบัด
เช็ดถอยทางมองนี่
เออกับบ่มีก็กินไป
ตามสามเลย
เอามาด้วย ห้าหก กินไปตัวนั้น
ทีเดียว
มันไม่เอียว
ยังละครึ่งนะ เอานักนักเอียวให้ อันนี้เก้าร้อยอันนี้พันหนึ่งไปกินไปพันหนึ่งนะ
ไปเชื่อ
นี่เออมามาได้มานี่
ทีเดียว สองพัน
สองพัน ได้มานะ
แปดร้อย
แปดร้อย
ทอนมาสองร้อย
กันนี่ดิเอาไป เนี่ย
เก้าร้อย
เก้าร้อย
เก้าร้อยสามเก้าสามเจ็ด
อ่า
สองพันเจ็ด
อืม สองพันเจ็ด
สองพันโอ้ เอาอยู่ผู้เดียวเนาะบาทนี่
เอา
ไม่สองพันแปดหรอ
สองพันเจ็ด
เจ็ด
สองพันสองพันเจ็ดร้อยถูกต้อง ไป
แปด
อ่ะไปอ่ะ อืม
แดกนะ
เอาเลยเลย
ไม่มีสามีเยอะแยะ
หนึ่งสอง นะ
นี่แหละ
สามสี่ห้าหก คือหลายแต่ว่าเจ็ดแปดเก้าสิบไป
มันฟูเนาะ
เพิ่นบ่อ่านวันนี้ไหม บ่ถึกใจคนแทงอีกแล้ว <laughs> ว่าบ่อ่าน เออ สี่ สี่
บ่อัดนะอัดก็บ่เฮ็ด
เนี่ย หืม
เขาพกเงินมาใส่สิอัดในเฮ็ดหยัง เด่นไปแท่งไปด้วย เดี๋ยวบ่
บ่แรกหรอกเอาสนะโอ้ยเดี๋ยวตานาก่อน เต็งหกมันวะ
แม่
เต็งสี่รถ ตกสี่สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าเอา พันหาร้อยสี่สองเอียวมาดู มาหกเอียว อยู่เอียวเดียวโดน
มีเอียวมีหกเนี่ย
โอ้ยหกมาก่อนหมูเลย หกสองเมตรเลยว่ะดิ
ได้ละ กินอย่างเดียว กินสลานเดียว
เออ เต็งหกจะพันหนึ่งวะ
พันหนึ่ง
ไป
อืม
เปิดหกก่อนหมูเลย
สองหมื่น เศรษฐกิจไปแล้วพอดีใจ เปลี่ยนกันกิน
เอาไปเอาดู
ไปแรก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 
เอาอะไรดูแบงยี่
แบงยี่
เงาะ
เป็นไงได้ด้วย
ห้าสี่ สี่สอง ห้าสอง
เดี๋ยวแบงค์ร้อยว่า
กักหาตำ
เอาไหมครับ
ตำนั่นล่ะ
มาก็เปิด
เอียวสี่สี่โอ้ยตาก่อนหมอมา เซ็งเด้ ตาก่อนหมอมา เอากินไป
เดี๋ยวตัง
ถือจะตำเอียวเหรอ
อืม เดี๋ยวตามเอีย
เอา ได้ไป
โอ้ อืม
อีกพันหนึ่ง
เอายังหายอยู่ นี่ก็
อืม โอเค
อืม อ้าว แดก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
เอาได้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกสี่บ่ค่อยมา
ลงทำไมอ่านเลย
มาแต่หาวะ ห้า ห้าสี่ สี่สอง ไป นี่บ่
แม่นตัว
สามสองเนาะ ตามสามเนาะ หาสาม
อืม
ใส่สามสี่ห้า
อยู่
ไอ้ซ้ำค่อยเอาหาสามมาคือเก่าอยู่
อืม
เอาสามสี่ห้านี่แหละก็สร้างมัน
ไปให้สร้างมา ให้เราบอกดอก
เอาไว้หาสาม เอาสองพัน
อืม เปิดตัวตามหัว
อ้าวสามสี่ห้าเต็มอีดีวะ
เอ้าเอาไปตามสีหา
โอ้ย สามสี่ห้าแหละ
เอี่ยวผสมไผ่
อีกใบนี้สี่สอง
เกือบ
อ่า จ่ายเบิดบัด
หาสามหาเท่าไร อืมสองใบป่ะ
อืมสองใบเอาไปของเจ้า
จักใบ
อันนี้
นี่
อันนี้สี่ใบ อันนี้หกใบ
นี่สองเหรอ
สองพัน
อันนี้พันหนึ่งเข้าไป
พันหนึ่งของเพิ่น หาสี่พันหนึ่ง
พันหนึ่ง ไป
อืม
จะหนีเข้าไปใบเดียววะเนี่ย ต่างหากวะเนี่ย
ไม่รวมเบิดเลยนี่สามสี่หามันถึกเต็ม
รวมเบิดนะ หกใบ
สาม หกสามพันอ่ะหกใบ
สามพัน
แม่น สามพันหกใบ
สามพัน
อืม
หลายๆถูกว่ะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวอยากสามสามหา
สามหาข่อยก็เอาขึ้นไปให้เด้
สมมติมันเอาละสิ
เอากระถือคือเก่ากับบ่มี
มันมีผลยัง
อันนี้ บ่มีผล ก็ขึ้นให้คือเก่า
อ่ะ อ่ะได้ตัวอย่าง
เอาแลกแบ่งยี่ได้ป่ะนี่
ไอ้แบงยี่เงินไปเป็นตื่นได้แบงยี่
เออ ตาบ่มัก <laughs> ลงตำไหนก็ได้เนาะ เจ้า <laughs> ข่อยลง
แจ้งแจ้งจากมือใจดีมันนี้ว่านาทีคืนอีกเลย
ใจดีวะ
ได้เงินมาคืน
อ๋อสี่สองเอียว
แหละ
อ่ะ
เมื่อคืนก็ได้เงิน สาม ห้า
ยังไง
หกตำ
หกต่ำ
ตดบ่
ตด
ตด ตดกับแบบออกเนาะเออคันตดแบบนั้นคันกักกะสิพับ
โตตัวจริง นี่สิ
ตดแม่นบ่ หกตำใส่ตำเอียวโลด อืมเอา
เอาหวานก็ไปออกใส่ออกที่หาหกคือเก่า
สองสิบเอ็ด
สองสามเอียวเอา ไปกินคือเก่า
อีหยัง
ไอ้เขาถึงจะตำเอียว
เอออย่าจับเออ
คือดิ โอ้
<laughs> เอาละ อ่ะ อ่ะ
หนึ่งสอง ตัวนี้ใส่ด้วยหนึ่งวะ
นี่ได้สี่สิบบาท
สี่สิบบาทดิ
เออมาโหลดขอสิทอนให้
คนจ่ายเลยสาวไม่ดูดอก
ใจดี
เออน่าจ่ายแบงค์ยี่ดีกว่าจ่ายแบงค์อันนี้แล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ไป
พันหนึ่งเหรอ
นี่
เอ๊ะ อ๋อ
ลูกปลากาแฟแม่บำรุงสมองนี่
เอากินอยู่ว่าโอวัลติน จะไปกินหยังกาแฟเสี่ยงสมองพอ
สมองมันจะสิดุ อ่ะเด้อ
แดกนะ
มันก็เต้นเลิกๆเอา
แดกคุณ น้ำพ่อใหญ่นะ
หนึ่งสอง
หรือจะรับจากนอนกลางคืน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เมียสินี้ไปหาผัวใหม่
สิบไป
มาแต่เงิน
ง่าย แนวจะได้เงินข่อยก็หาแล้วบ่หลับบ่นอนก็ได้ก็คันว่าข่อยได้เงิน <laughs> เต้นเลิกๆสิวะ สี่สาม สี่สาม ครับ อันนี้อย่างหาสูง
หาสูง
ห่วย หาสูงสี่สูงมานี้ ยังละสองใบเนาะ ใส่สี่ต่ำ เออมักสี่น้ำอยู่
มักซี่
เออ
มีอยู่ว่ามัก
ง่าย มีโมเมนต์ก็อยู่ในนี่แหละเอาเบิ้ง
บ่มี
สามสองเดียว
ตายเบิดเลย
มีละ
มาขึ้นแล้วนี่
น่าเคยทำ
กักสี่สามขึ้นแล้วนี่
น่าเคยทำกับบ่ทำ
เอาให้เจ้าเมื่อกินไปน้ำเนี่ย
น่าเคยทำก็ไม่ทำ
ได้ทำนั่นละ
ตามแล้วก็คนลง ไปหาปลา เนาะคือเนาะ เอา เด้อ เอาไป
บ่ออกสูงเหรอ
อืม
บ่
ตาเนี่ย
มาสูง
แรก
ตาเนี่ยคอยบกกักเลยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้
อืม
โอ้
มันเบิ่งมันเนี่ยจะแขกแค่ไม่ต้องมีเงิน เบ้อ
เปิด เปิดเบ้างดู
มันก็แม่โดดแล้วนี่
โอ้
โอ้
น่าเคยทำมาทำ
มิดซีรีส์โหลดซีกับว่ามี
กินกินกินเจ๊เจ๊เจ๊ มันเจ๊มาดี ได้เงินเยอะ เมื่อคืน